กฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดับโลก
กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อนุสัญญาที่ว่าด้วยการรักษาความเข้มข้นของปริมาตรก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุล และมีมาตรการจัดการไม่ให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดผลกระทบต่อการผลิตอาหารและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน 1. พันธกรณีร่วมกัน ประเทศภาคีสมาชิกทุกประเทศต้องจัดรายการแห่งชาติ ประกอบด้วยบัญชีรายการปริมาตรปล่อยก๊าซเรือนกระจก ขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของอนุสัญญา 2. พันธกรณีเฉพาะประเทศในภาคผนวชที่ 1 ได้แก่ จัดการทำรายงานแห่งชาติ จัดทำนโยบาย และดำเนินการลดปริมาตรก๊าซเรือนกระจก เป็นต้น กลุ่มภาคผนวชที่ 1 คือ ประเทศที่มีการอุตสาหกรรมพัฒนาแล้ว ที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากมาก่อน จัดเป็นกลุ่มที่มีพันธกรณีที่เป็นรูปธรรมในการลดก๊าซเรือนกระจก กลุ่มภาคผนวชที่ 2 คือ ประเทศพัฒนาแล้วตามภาคผนวชที่ 1 แต่ไม่รวมประเทศที่มีการเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจ โดยกลุ่มนี้จัดเป็นกลุ่มที่ต้องให้การสนับสนุนทางการเงิน การพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี และการสร้างศักยภาพให้แก่ประเทศกำลังพัฒนาในการลดก๊าซเรือนกระจก และปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กลุ่มนอกภาคผนวชที่ 1 คือ ประเทศกำลังพัฒนา แต่ละประเทศปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ จึงเป็นสาเหตุที่กฎหมายระหว่างประเทศด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้กำหนดหลักการหนึ่งข้อขึ้นมา คือหลักความรับผิดชอบร่วมกันในระดับที่แตกต่างกัน ดังนั้นคนที่จะเป็นความรับผิดชอบก็ควรจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่ควรเป็นภาระของประเทศกำลังพัฒนา ประเทศพัฒนาน้อยที่สุด และเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะขนาดเล็กที่สุด เป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับต่ำมาก แต่กลับเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเช่นกัน เช่น ประเทศมัลดีฟส์ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียงร้อยละ 0.03 ของปริมาตรการปล่อยทั่วโลก แต่การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลกำลังทำให้ประเทศมัลดีฟส์สุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียความเป็นรัฐ
พิธีสารเกียวโต เป็นพิธีสารที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก กำหนดกฎการดำเนินงานของพิธีสารเกียวโตมี 2 ระยะ พันธกรณีระยะที่ 1 ให้ประเทศพัฒนาแล้ว จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ 5 ภายในปีคริสตศักราช 2012 เมื่อเทียบกับปี 1990 พันธกรณีระยะที่ 2 ให้ประเทศพัฒนาแล้วจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ 18 ภายในปีคริสตศักราช 2020 เมื่อเทียบกับปีคริสตศักราช 1990 ซึ่งเป็นภาคบังคับเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว เนื่องจากมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่มาก ส่วนประเทศกำลังพัฒนาไม่มีพันธกรณีในการลดก๊าซเรือนกระจกโดยตรง แต่ดำเนินการได้ตามความสมัครใจ โดยการจัดส่งเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกที่เหมาะสมของประเทศ รวมถึงได้กำหนดกลไกยืดหยุ่นให้ประเทศพัฒนาแล้วสามารถซื้อคาร์บอนเครดิตได้ ในปัจจุบันมีประเทศที่เข้าร่วมพิธีสารเกียวโตรวม 192 ประเทศ และได้กำหนดพันธกรณีที่มีข้อผูกพันทางกฎหมายของประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศภาคผนวกที่ 1 และไม่มีกำหนดพันธกรณีใด ๆ ให้กับประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศนอกภาคผนวกที่ 1 ประกอบด้วย 28 มาตรา ซึ่งมีสาระสำคัญได้แก่ มาตรา 3 กำหนดชนิดก๊าซเรือนกระจกที่อยู่ภายใต้พิธีสาร 6 ชนิด คือ คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน เปอร์ฟลูออโรคาร์บอน และซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ โดยการลดก๊าซเหล่านี้ให้คิดเทียบเป็นปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดนี้ มาตรา 3 ได้กำหนดพันธกรณีในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศพัฒนาแล้ว ให้อยู่ในระบบที่ต่ำกว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีพุทธศักราช 2533 ประมาณร้อยละ 5 และจะต้องดำเนินการให้ได้ภายในช่วงปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2555 โดยปริมาณการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของแต่ละประเทศจะแตกต่างกัน เช่น ร้อยละ 8 สำหรับประเทศประชาคมยุโรป และร้อยละ 10 สำหรับประเทศไอร์แลนด์ เป็นต้น มาตรา 6 การดำเนินโครงการร่วมกัน เป็นการดำเนินงานระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มาตรา 12 กลไกการพัฒนาที่สะอาด ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการร่วมกันระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่กำลังพัฒนาในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มาตรา 17 การซื้อขายเครดิตในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระหว่างกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว มาตรา 18 กำหนดให้มีขั้นตอนและกลไกในการตัดสินและดำเนินการลงโทษในกรณีที่ประเทศภาคีไม่ดำเนินการตามพันธกรณีที่กำหนดไว้ รวมทั้งให้มีการจัดทำรายที่ระบุลักษณะและระดับผลของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการไม่ดำเนินการดังกล่าว โดยให้รายงานสาเหตุและความถี่ของการไม่ดำเนินการตามพันธกรณีด้วย